สวัสดีครับ วันนี้เอาใจสาย 80 นะครับ หรือ 90 ไม่แน่ใจนะครับ ก็เป็นเจ้าตัว RXS นะครับ 115 cc ตัวนี้เดิมมากนะครับ นี่คือสีเดิมนะครับตำหนิ ถังผุนิดนึง แต่ไปแก้ได้นะครับ ดูนะครับ ดูสีเดิมนะ เป็นแบบนี้เลยนะครับ สีมังคุด นี่ ก็ถือว่าสภาพดีมากนะครับ รถน่าจะอายุประมาณสัก 30-40 ปีอะครับ ป้ายยาวด้วยนะครับ ภาษีเต็มเลยนะครับ เจ้าของเขาดูแลดีมากนะครับ คุณลุง ตัวนี้เป็นรถจากกรุงเทพนะครับ เพิ่งได้มานะครับ ก็ขายนะครับ แต่ราคาจะแพงนิดนึงเพราะเอามาแพงมากนะครับ มาหลายอยู่ เสียดายนะครับ ถังบุบเนาะ เอาฟังเสียงเครื่องกันนะครับ โอ้เดี๋ยวผมไม่ได้ปลดเกียร์ว่าง โอเคนะครับ เครื่องถือว่าดีเลยนะครับ สองทีทำงานนะครับ นะ ปั๊มดูดแรงดีมากเลยนะครับ แต่ดังนะครับ แต่ไฟเลี้ยวแดงไหมอะ ไฟหน้าแดงนะครับ ไฟเลี้ยวไม่แดงนะครับ กระจกยามาฮ่าน่าจะติดรถเลยเนาะ ก็ท่านใดสนใจนะครับ ติดต่อได้เลยนะครับ